ครับก็ ภาพที่เราติดตามข่าวกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยเราจะเห็นว่าแผ่นดินไหวนะครับในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ไหวที่ประเทศไทยโดยตรงนะฮะจุดศูนย์กลางไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเลยและระยะห่างเนี่ยนะฮะกว่า1,000 กิโลนะฮะจากรอยเลื่อนสกายเนี่ยแต่ผลกระทบเนี่ยมันมีต่อประเทศไทยมากในเรื่องของมิติทางสังคมมิติระหว่างประเทศเนี่ยมันสร้างความเวลามันมองเข้ามามันอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมประเทศไทยนะฮะเกิดตึกถล่มนะฮะตึกถล่มที่เป็นอาคาร30ชั้นแล้วถล่มลงมานี่เป็นประเด็นที่สำคัญทำให้ภาพพจน์นะฮะแล้วก็ภาพลักษณ์เวลาคนต่างประเทศมองดูว่างานก่อสร้างของบ้านเราไม่ได้มาตรฐานเหรอมันมีคำถามอะไรต่างๆออกมามากมายเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้นะฮะมันก็เลยไปประกอบกับความตื่นตระหนกของคนทั่วไปทั้งหมดเนี่ยเมื่อเวลาเห็นแผ่นดินไหวแล้วตึกถล่มเนี่ยคนต่างๆก็เลยมองว่าแล้วตึกที่เขาอยู่เนี่ยนะฮะอย่างที่เขากำลังนะฮะเกิดแผ่นดินไหวแล้วเขาวิ่งลงมาเนี่ยเสร็จแล้วเขาจะกลับไปใช้งานตึกต่างๆเหล่านั้นได้ไหมนี่เป็นความกังวลเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องกลับมามองแล้วนะครับภาครัฐก็ควรจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนนะครับซึ่งตอนนี้ภาครัฐก็พยายามนะฮะร่วมมือกับทางสถาบันการศึกษาร่วมมือกับหน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำเสนอต่อประชาชนนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าความรวดเร็วนะครับความรวดเร็วในการวิเคราะห์ในการนำเสนอในการสร้างความตื่นตระหนกของประชาชนให้มันลดน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าจะถามถึงการถอดบทเรียนนะฮะก็คือสิ่งที่สำคัญในเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับประเทศที่เขาเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติต่างๆมากมายโดยเฉพาะผมยกตัวอย่างใกล้ๆเราคือประเทศญี่ปุ่นนะครับทั้ง3คนนี้ก็จบจากญี่ปุ่นหมดเราจะเห็นภาพในเรื่องของการเตือนภัยในเรื่องของการภัยพิบัติที่เกิดขึ้นและบทเรียนที่แต่ละประเทศต่างๆเหล่านี้ที่เขาประสบภัยแล้วเนี่ยเขาถอดบทเรียนอย่างไรทำไมประชากรของเขาเนี่ยเวลาเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆในญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ตื่นตระหนกมากมายแต่เขา มีหลักการของเขา1 2 3 4เขาจะทำอย่างไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเกิดเหตุปั๊บเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องการตั้งวอลลุ่มขึ้นมาทันทีแล้วก็ทุกคนก็จะต้องฟังทิศทางของภาครัฐว่ามันจะเกิดการขับเคลื่อนอย่างไรและที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้ความตื่นตระหนกต่างๆเหล่านี้ให้ข้อมูลที่เป็นจริงและสะท้อนความเป็นจริงเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคนโดยทั่วๆไปเนี่ยเขากลับคืนสู่สภาพปกติได้เร็วที่สุดนะครับจากที่ผ่านมาเราจะเห็นนะฮะวันแรกเลยเนี่ยนะฮะแผ่นดินไหวส่วนหนึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่มีตึกนะฮะถ้าไม่มีตึกสตง.ถล่มนะประเทศไทยถือว่าผลกระทบต่างๆนี่น้อยมากเลยนะฮะจะพูดว่าอย่างนั้นก็ได้แต่มีตึกสตง.ถล่มขึ้นมา30ชั้นมันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วความตื่นตระหนกของคนเนี่ยมันไม่มีใครไปคุมสถานการณ์นะฮะอาคารสาธารณะรถไฟทุกอย่างมันสต็อปหมดเลยในวันนั้น เวลามันเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆเนี่ยมันจะตามมาด้วยไฟไหม้ หลายๆที่นะฮะประเทศพม่าเราจะเห็นว่าไฟไหม้เต็มไปหมดเลยเพราะว่าท่อก๊าซท่ออะไรต่างๆเนี่ยมันถูกการสั่นสะเทือนแล้วมันถูกการฉีกขาดแล้วมันเกิดการเสียดสีกันแล้วมันมีเปลวไฟขึ้นมามันนั้นไฟจะไหม้ตามมาหมดเลยนั่นคือผลของการเกิดแผ่นดินไหวที่ความน่ากลัวเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนั้นแต่แมกนิจูดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องแรงพอแล้วก็จุดในการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันต้องอยู่ในโซนซึ่งอย่างที่เราบอกว่าประเทศไทยเราห่างมาเยอะแต่เผอิญตึกอาคารสูงมากๆเนี่ยนะฮะในเรื่องของการดีไซน์มันก็เกิดการไหวแต่จริงๆแล้วการไหวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องปกตินะ หลักการของอาคารที่มันสูงเนี่ยมาถึงเกิดแผ่นดินไหวปกติแต่การควบคุมสถานการณ์กับการชี้แจงให้ประชาคมได้รับทราบตัวนั้นแหละเป็นตัวสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาครัฐหรือว่าพวกเราเนี่ยทุกๆคนเนี่ยควรจะร่วมกันนะฮะบางคนเนี่ยจะถามว่าใครผิดใครถูกอย่างเหตุการณ์ที่ตึกสตง.ถล่มเนี่ยถามว่าใครผิดหรือว่าการแจ้งเตือนภัยช้าใครผิดจริงๆเราจะบอกว่าใครผิดใครถูกไม่ได้แต่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยจากนี้ต่อไปมันควรจะทำอย่างไรถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือแล้วเราสามัคคีกันมันจะเห็นภาพว่าอ่ะโอเคเอาทั้งหมดนี้มาเป็นบทเรียนแล้วก็มาคุยกันว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะมีการแจ้งเตือนภัย1 2 3 4อย่างไรและหลังจากมีภัยเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะกลับมาดูใครใครจะเป็นตัวให้เราเชื่อมั่นได้ว่าเราควรจะต้องเดินแบบนี้แบบนี้ตามตัวนั้นนะฮะซึ่งภาครัฐเนี่ยนะฮะก็กำลังตั้งคณะกรรมการต่างๆมากมายเลยเพื่อที่จะมาดูเรื่องพวกนี้นะฮะก็หวังอย่างยิ่งถ้าเขาถอดบทเรียนจากประเทศที่มันมีโน้ตฮาวมันมีการเรียนรู้อยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องมาคิดใหม่มันจะมี pattern มันจะมีระบบอยู่แล้วเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะเอามาประกอบให้เข้ากับประเทศไทยก็สามารถที่ใช้ได้เลยแล้วนะครับ ครับ
ในส่วนของนวัตกรรมที่เมื่อกี้ท่านอธิการโชว์ครับผมเป็นนวัตกรรม
ครับ
ของสจลเองนี่ขอให้เล่าหน่อยครับเป็นยังไงครับนวัตกรรมตัวนี้
เดี๋ยวให้อาจารย์พนุมาตรครับ
ครับก็สำหรับที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็มีเรียกว่าจุดประสงค์ก็คือที่ว่าเรานำเรียกว่าทำให้การทั้งออกแบบแล้วก็การเสริมกำลังอาคารเพื่อต้านทานแผ่นดินไหวนะครับมีราคาที่ถูกลงนะครับเราก็ใช้วัสดุทางธรรมชาติในการที่มาทำอย่างแรกก็จะมีการนำมาทำตัวสลายพลังงานหรือว่า damper นะครับเพื่อทำให้อาคารเนี่ยเกิดความหน่วงมากขึ้นนะครับนี่คือเรียกว่านวัตกรรมส่วนแรกนะครับส่วนต่อมาเราก็เรียกว่าใช้ตัวเส้นใยจากพืชครับเพื่อมาทำการเรียกว่าพันโอบรับหรือว่าเราอาจจะใช้คำว่า jacketing เนี่ยเป็น fiber jacketing ก็คือเป็นเส้นใยจากธรรมชาติครับมาทำการโอบรัดตัวเสาหรือว่าตัวโครงสร้างครับทำให้โครงสร้างมีความเหนียวมากขึ้นครับผม
แล้วก็แกรมตัวนี้นี่คือเขาเอาไปเสริมเข้าไปได้เลยหรือว่าต้องเริ่มต้นใหม่ของการก่อสร้าง
ครับก็คือว่าโดยที่ถ้าทั้งสองอย่างนะครับก็คือว่าได้ทั้งสองรูปแบบครับได้ทั้งเรียกว่าสำหรับสร้างอาคารใหม่แล้วก็เสริมอาคารเก่าครับโดยที่ว่าสำหรับสร้างอาคารใหม่เนี่ยก็เราทำการออกแบบก่อสร้างแล้วก็เรียกว่าติดตัวนี้เข้าไปได้ใช่ไหมครับส่วนในกรณีที่เสริมอาคารเก่าเนี่ยเราบอกว่า damper เนี่ยที่มีอยู่แล้วเราก็สามารถนำเอาไปติดโครงสร้างอาคารเดิมได้ถ้าเราเลือกติดบริเวณเราอาจจะเลือกติดเราอาจจะทำการวิเคราะห์แล้วก็เลือกที่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นที่มีความอาจจะมีความเสี่ยงต่อกับความเสียหายมากจากที่เราทำการวิเคราะห์เนี่ยครับเราก็จะนำเรียกว่าตัว damper เนี่ยไปติดได้ครับผมส่วนตัว jacketing เนี่ยก็คล้ายๆกันครับเราก็เรียกว่าสามารถออกแบบสำหรับอาคารใหม่ก็ได้หรือสามารถเสริมอาคารเก่าก็ได้ครับโดยที่ว่าอย่างอาคารที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้ว่าสมมุติถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้เรา jacketing เข้าไปเนี่ยหรือว่าเราพันเข้าไปเนี่ยจะทำให้กำลังของตัวเสาคอนกรีตเนี่ยมันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ครับผมครับ
อืม ครับ
แล้วต้นทุนนี่มันยังไงครับ
ครับ ครับในส่วนของต้นทุนนี้เราก็จะพยายามทำให้เรียกว่าต้นทุนที่มีราคาถูกกว่าเรียกว่ามีราคาย่อมเยาลงนะครับให้สามารถให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ครับ
ในส่วนของถ้าเกิดมีตึกหรือว่าต้องการให้ทางสจรไปช่วย
ครับ
ดูในเรื่องของรอยร้าวหรือเสริม ตัวนี้ครับเราสามารถที่จะทำ
ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าอย่างที่เราบอกว่าศูนย์เนี้ยนะฮะก็เป็นศูนย์วิเคราะห์โครงสร้างแผ่นดินไหวตอนนี้เราเริ่มดันขึ้นมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราตั้งเรื่องศูนย์ของภัยพิบัติเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็มีกลุ่มของอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับไปช่วยดูในเรื่องของการรอยแตกร้าวต่างๆแต่เราโฟกัส ไปในเรื่องของอาคารสาธารณะเราโฟกัสไปในส่วนของการเข้าไปช่วยเหลือนะฮะในการ support ในส่วนของภาครัฐในเบื้องต้นนะฮะถ้าเป็นอาคารของเอกชนที่มันมีการพังทลายหรือมีอะไรต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยเรามีคณะกรรมการนะฮะในเรื่องของการดูแลในเรื่องของ การดูแลเรื่องอาคารนะครับต่างๆเนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เขาพร้อมที่จะเข้าไปตรวจสอบนะซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นเราเนี่ยในส่วนของสถาบันการศึกษาส่วนใหญ่เราไป support นะฮะในเรื่องของอาคารสาธารณะของภาครัฐเนี่ยเราก็ไปดูแลเขาทันทีเลยพวกโรงเรียนพวกโรงพยาบาลนะครับถ้าเขามีความกังวลหรือเขามีความต้องการเราก็จัดทีมเข้าไปแล้วเราก็ไปช่วยเขาทันทีแต่ถ้าพูดถึงว่าตึกทั่วๆไปของเอกชนเนี่ยรอยร้าวอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเขามีเนี่ยเรายินดีให้คำปรึกษาแต่เราอาจจะไม่สามารถที่จะส่งคนนะฮะกระจายคนไปตรวจสอบซึ่งถ้าเป็นอาคารเอกชนเนี่ยเขาควรจะได้รับ license จากการตรวจสอบซึ่งมีหน่วยงานที่เขาสามารถตรวจสอบและออก license ได้อยู่แล้วมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตามมาเนาะนั่นก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ดำเนินการกันได้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ